สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่ม memory สำหรับคนที่จะซื้อเมมใหม่รวมถึงคนที่เมมเดิมอยู่แล้วแล้วอยากจะเพิ่มความจุนะครับเราก็มาดูปัญหาแปลกๆกัน เดิมที่นะครับ Nintendo Switch เขามี memory ในเครื่องนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อเมมก็ได้นะครับแต่ทีนี้ในอัปเดตใหม่ของ Nintendo นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเมมใหม่เข้ามานะครับเราสามารถถ่ายโอนข้อมูลจากในเครื่องไปสู่ใน memory เราได้ แต่แน่นอนนะครับตัว memory ถึงแม้เพื่อนๆจะเอาไปใส่ใน Nintendo เครื่องอื่น มันใช้กันไม่ได้นะครับ มันล็อกตัวสเปคเอาไว้ตัว ID นะครับแต่ว่าใช้กับเครื่องเจ้าตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะมี ID เฉพาะของตัวนะครับ สังเกตว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับผมก็เล่นเกมจากตลับนี่แหละ แต่ว่าบ่อยครั้งบางทีมันมี DLC มันมีอัปเดต มันมีไฟล์ save นะครับ มันเลยทำให้พอเราเล่นไปหลาย ๆ เกมนะครับ ตัวเมมของเครื่องมันจะไม่พอละวันแน่นอนนะครับ เราจะต้องซื้อ memory เพิ่มวันปัญหาแรกที่เพื่อน ๆ เจอก็คือ แล้วเมมไหนดีนะครับคำแนะนำของผมก็คือทุกยี่ห้อปัจจุบันนะมันเป็นคลาส10แปลว่ามันเร็วอยู่แล้วนะครับ เพียงพอกับการใช้กับฮาร์ดแวร์ Nintendo Switch วันตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวที่เป็นเมมจริง ไม่ใช่เมมปลอมนะครับ ในมือผมมีตัวหนึ่งเมมจริงกับตัวหนึ่งเมมปลอม เดี๋ยวเราจะมา test เมมปลอมให้ดูกันนะครับ มันเวลาถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับ เรียกได้ว่าบางทีเราซื้อจากพวกแอปพลิเคชันอย่างLazada Shopee หรือว่าซื้อกับพ่อค้าตามอินเทอร์เน็ตนะครับ จุดที่ต้องระมัดระวังคือบางทีเราไม่ได้จับต้องตัวสินค้ายังไม่ได้ test อย่างเงี้ยนะครับวันตัวที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยก็คือ memory ปลอมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปลอมเหมือนเปี๊ยบเลยนะครับ เรียกได้ว่าบางทีเราไปเจอเพื่อนบางคนบอกว่าเมมยี่ห้อนี้ไม่ดีนะ ยี่ห้อนี้ดีกว่า แต่พอเราถามเขาว่าทำไมถึงบอกว่าไม่ดีล่ะ ปรากฏว่า พอเราไปดูfact ข้อเท็จจริงกลายเป็นเขาโชคร้ายไปเจอเมมปลอม เขาเลยติดภาพลักษณ์ว่าตัวนั้นไม่ดีนะครับ ตัวนี้เมมปลอมนะครับ แต่ถึงแม้แท้กับปลอมนะครับ เวลาเราใส่ไป ความจุมันจะไม่เต็มนะ อย่างผมใส่ 512 มันก็จะหย่อนๆนะครับ อันนี้เรื่องปกติของ memory ทุกชนิดนะครับนะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา test เรื่องการดาวน์โหลดของเมมปลอมกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า memory ปลอมนะครับ มันจะไม่ได้ความเร็วตาม packaging นะครับ แล้วก็ความจุที่ได้มันก็ไม่ได้เต็มความจุที่มันลงเอาไว้นะครับ เช่น บางคนบอกว่าเนี่ยซื้อเมมความจุสูงๆ ความเร็วสเปคเหมือนของแท้เลย แต่ว่าพอลองใช้จริงเดี๋ยวเราจะเจอปัญหานะครับ อันนี้เรามา test กันนะครับ วิธี test ง่ายๆเลยก็คือเพื่อนๆลองโหลดไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่สักหน่อยนะครับ แล้วเราจะเริ่มเห็นความผิดปกติเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นไฟล์ที่ใหญ่ๆนะครับ แน่นอนพอเราโหลดไปสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่ๆมันค้างแปลว่าโดนเมมปลอมละ หรือถ้าเกิดโหลดไปสักพักหนึ่งอยู่ๆทำไม เอ๊ะ ตัวโหลดมันต้องเร็ว เน็ตที่บ้านเราก็เร็ว ตัว memory ที่มันเขียนใน packaging มันก็บอกว่ามันอ่านเขียนก็เร็ว แต่กลายเป็นมันโหลดเชื่องช้ามากนะครับ หรือถ้าโหลดไปนานๆไปสักพักหนึ่งอยู่ๆ error ค้างเลยนะครับ ซึ่งถ้าอย่างนี้คือเมมปลอมละนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไฟล์ NBA แล้วกัน เพราะว่า NBA จะเป็นไฟล์เกมที่ภาพสวยแล้วก็มีไฟล์ขนาดใหญ่ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้เมมยังเขียนเลยว่าตัวมันคือ512 จิกนะครับผมนะ ก็คือเป็นเมมที่ว่างเปล่า format เรียบร้อยนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอใส่ลงไปปุ๊บนะครับ พอเจอไฟล์ขนาดใหญ่ๆนะครับ มัน บอกว่าโหลดไม่ได้เลยนะครับบางทีถ้าเพื่อนๆใช้เมมปลอมแต่ว่าเพื่อนๆใช้ไฟล์เล็กๆบางทีอาจจะยังไม่เห็นอะไรจนกว่าเพื่อนๆจะสะสมความจุไปถึงช่วงหนึ่งนะครับส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยประมาณราวๆ10 กิกขึ้นไปเนี้ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเจอเมมปลอมปุ๊บมันจะเริ่มใช้งานไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องระมัดระวังอันดับแรกเลยสำหรับคนที่จะซื้อ memory จะเพิ่มเมมก็คือ เมมทุกตัวดีหมดแต่ขอให้ซื้อเมมแท้มานะครับนะตัวเมมมันจะแพงตามความจุแต่ถ้าความจุเท่ากันตัวความเร็วมันจะทำให้ราคาแตกต่างกันนะครับอย่างตอนนี้ของผมจะมีเมมอยู่3ตัว512 กิกนะครับตัวหนึ่งใช้กับ Nintendo Switch อีกตัวหนึ่งใช้กับ GBD XD Plus แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้านขวาจะเป็นเมมปลอมที่เมื่อกี้ test ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะเวลาถ้าเพื่อนๆซื้อ memory ก็จำง่ายๆว่าทุกตัวดีหมดเลยแต่ถ้าเพื่อนๆเผื่อว่าถ้าวันหนึ่งไม่เล่นเกมละอยากจะไปใช้กับคอมพิวเตอร์ใช้กับโน้ตบุ๊กใช้กับแท็บเล็ตใช้กับกล้องนะครับก็อาจจะเลือกไฟล์ที่ถ่ายโอนเร็วๆเพราะว่าบางทีเราดึงข้อมูลนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราใช้กับ Nintendo Switch แน่นอนว่าตัวฮาร์ดแวร์มันโดนล็อกสเปค มาดู redownload กันของผมมีไฟล์อยู่140 กว่าไฟล์นะครับแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ผมใช้เมมอันใหม่ละเป็นเมมแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจอปัญหาที่ 2 ให้เพื่อนๆดูสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มเมมกันนะครับแน่นอน Nintendo Switch นะครับเขา ใช้งานง่ายกว่า PS Vita ใช้งานง่ายกว่า 3DS ที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราโหลดนะครับเราสามารถจิ้มโหลดทุกๆตัวที่เราเคยมีข้อมูลใน ID ได้เลยนะครับผมขอตัดภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะนานเกินไปนะครับผมกดจิ้มทุกๆตัวเลยนะครับ140 กว่าไฟล์นะครับเรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะครับตัวไหนที่ในระบบพอเราใส่ memory ไปปุ๊บแล้วมันเห็นว่าเนี่ยเมมใหม่ของคุณนะยังไม่มีไฟล์พวกนี้จะโหลดไหมเราก็จิ้มโหลดได้เลยเห็นไหมใช้งานง่ายมากเลยนะครับวันตอนนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ 2 ที่เราจะเจอละปัญหาแรกเมื่อกี้ก็คือการซื้อ memory ต้องซื้อเมมแท้นะครับส่วนปัญหาที่ 2 ที่เราเจอคือนี่แหละครับผม นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ยังจำได้เราโหลดมา140 กว่าไฟล์นะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เราเจอก็คือพอเราลองเข้าไปที่ไฟล์เห็นไหมฮะตัวบนๆคือตัวที่เพิ่งกดครั้งล่าสุดแล้วก็จะมีแถบใต้ล่างว่ากำลังรอดาวน์โหลดอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆเจอก็คือถ้าเราค่อยๆนั่งนับแถวมันจะแถวละ6ไอคอนเกมนะครับวันบรรทัดละ6ไอคอนเกมนะครับมันจะมาหยุดอยู่ตรงบรรทัดนี้เห็นไหมฮะ NBA คือตัวที่เรายังไม่ได้โหลดแล้วเราเริ่มจาก 911 แล้วก็ Assassin ด้านซ้ายตัวเกมดำน้ำแล้วก็เกมสาวปรุงยาสังเกตว่าบรรทัดนี้มี4นะครับแล้วบรรทัดอื่นมีบรรทัดละ6นะครับวันถ้าเพื่อนๆค่อยๆนั่งนับนะครับ มันจะได้ทั้งหมดก็คือ 64 ไอคอนเกม เห็นไหมฮะมันจะเป็นปัญหาที่ 2 ละสำหรับคนที่จะ redownload เวลาจะซื้อเมมใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือแทนที่มันจะโหลดได้ครบทุกๆตัวอย่างเมื่อกี้จิ้มมา100กว่าไฟล์นะครับแต่กลายเป็นว่ามันให้ทีละ 64 พูดง่ายๆก็คือเหมือนเพื่อนๆเข้าแถวนะครับ ในแถวเขาให้สูงสุดก็คือ 64 นะครับ แปลว่าถ้าแถวไหนโหลดครบปุ๊บคุณก็เดินออกจากแถวไป พอแถวมันว่างเราสามารถกดเติมได้นะครับนะเพราะฉะนั้นระหว่างที่เพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนๆจะกด sleep mode แล้วไปทำธุระอะไรก็ได้ แต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเกมที่เยอะกว่า 64 เวลามันโหลดไปจนกระทั่งมันลดลงลดลง เพื่อนๆก็ต้องเติมนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้ทีละ 64 นะครับ เยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะทยอยโหลดกันนะครับ ทีนี้เราลองมาดูปัญหาที่ 3 เมื่อกี้ผมค้างดาวน์โหลดค้างไว้นะครับ เอานี้ผมจะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ทุกๆครั้งที่ทำต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ เห็นไหมไฟล์แรกคือมิกุนะครับ อันนี้คือไฟล์เดิมที่เป็นเมมเดิมที่ผมใช้อยู่นะครับ ปรากฏว่า ตัวที่มัน redownload อยู่มันโหลดค้างไว้ เพราะว่าเมมใหม่เมื่อกี้มันเข้าใจว่าผมไม่มี แต่พอผมปิดเครื่องแล้วออกแล้วผมเอาเมมเดิมใส่ มันก็คิดว่าผมตั้งค่าให้มันดาวน์โหลดอยู่ มันเลยงงนะครับพอมันเลยงงๆปุ๊บนะครับ มันเลยดาวน์โหลดซ้ำซ้อนเพราะนี่คือปัญหาที่ 3 ที่ต้องระมัดระวังนะครับ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเมมเดิมอยู่กับเมมใหม่กำลังโหลดอยู่แล้วเพื่อนๆปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่สลับเมมกัน มันจะเริ่ม error นะครับ มันไม่ได้ error แบบค้าง แต่ว่ามันจะเออว่าแบบ เอ๊ะมันจะโหลดซ้ำซ้อนกันทำไม วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ ก็คือเพื่อนๆ ถ้าเกิดเกมไหนที่เราไม่ใช้งานนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ ให้ข้อมูลมันจัดการ แล้วก็ลบข้อมูลออกไปนะครับ การลบแบบนี้มันจะมีข้อดีก็คือมันไม่ใช่ delete นะครับ delete จะแนะนำว่าเพื่อนๆเหมาะกับการที่ว่า เวลาเราแบบเหมือนกับ เจอเกมที่พวก demo เราก็กด delete ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดเรา เลือกไอตัว archive นะครับ ตัว archive มันจะเป็นกรณีที่ว่าเหมือน มันจะลบข้อมูลไปก็จริงแต่มันจะเก็บ save เอาไว้นะครับ เราก็กด archive ไว้นะครับ ทีนี้จุดสังเกตเรามาดูมิกุ เมื่อกี้เราจำได้ว่ามิกุเป็นเกมแรกนะครับ ผมก็ archive มิกุไป เพราะว่าเครื่องมันเข้าใจว่าผมสั่งให้โหลดซ้ำผมก็เลยกดลบมันไป ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าเมมนี้เป็นเมมเดิมที่ผมเล่นประจำนะครับ พอผมกดปุ๊บ ผลที่ตามมาเลยกลายเป็นว่าใน Data Management นะครับ ตัวฐานข้อมูลของผมนะครับ พอเรามาดูซอฟต์แวร์มิกุเมื่อกี้ที่มันขึ้นเป็นไฟล์แรก ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าหายไปแล้วนะครับมันก็ระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่จะเจอปัญหาที่ 3 ก็คือ ถ้า ระบบมันเห็นเราเป็นเมมใหม่แล้วเราตั้ง redownload ค้างเอาไว้ แล้วมันยังค้างดาวน์โหลดอยู่ ปรากฏว่าเราปิดเครื่องแล้วเราใส่เมมเดิมเข้าไป ทีนี้ระบบมันจะซ้ำซ้อนแล้วนะครับ ก็คือเกมบางเกมมันก็จะตั้งโหลดเอาไว้นะครับ ทั้งที่ในฐานข้อมูลของเมมมันมีอยู่แล้วนะครับนะวันตรงนี้เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับ แต่คำแนะนำก็คือวิธีประหยัดเมมที่ดีที่สุดเลยก็คือถ้าเกมไหนเราไม่ค่อยได้เล่นเราก็กดเครื่องหมายบวกที่จอยคอนด้านขวา แล้วก็กดตัว archive นะครับแล้วมันจะได้ลบข้อมูลไปนะครับ แต่ว่ามันจะเก็บ save เอาไว้นะครับนะส่วนถ้าเกิดเป็น demo ที่เพื่อนๆลองก็กด delete ไปนะครับวันสังเกตว่าไอตัว 64 เกมที่ผมกดให้เพื่อนๆดูจะ เกิดความวุ่นวายมากนะครับ ก็มา test ให้ดูกันนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าระบบ Nintendo Switch มันใช้งานง่าย มันเป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ สังเกตว่าไอคอนเกมอื่นๆที่ผมมีอยู่นะครับเราลองลากลงมาก็ยังมีอยู่ปกตินะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่ผมตั้งโหลดเอาไว้ก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเกมส่วนใหญ่บางเกมมันเป็นเกมที่ผมซื้อในแบบดิจิตอลนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแบบตลับนะครับ ก็บางทีเมมเต็มผมก็กดลบออกไปนะครับ ก็กด archive ออกไปนะครับนะก็สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ก็จะมีสาระเกี่ยวกับเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ